วันมีลม วันนี้ก็มีลมนะคะ ช่วงเช้า แต่ออกมาจากปริวาสกรรมเนาะป้าติ๋มไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยนะคะ ติดภารกิจนิดหน่อย <laughs> นะคะ จิบน้ำอุ่นนะคะป้าติ๋ม หลังจากทานกาแฟไปแล้วป้าติ๋มก็จิบน้ำอุ่นนะคะ ตอนเช้า โบนัสนะคะ โบนัส creator นะคะ ในฐานะ creator เนาะ Facebook ให้โบนัสนะคะ เหลือสองอย่างนะคะป้าติ๋มอยากได้มาก <laughs> สวัสดีค่ะอากอบ สวัสดีจ้า ตอนเช้า เอารถเอาป้าติ๋มก็งงนะคะ ก็เลย ไปถือศีลปฏิบัติธรรมอยู่ เข้าปริวาสเนาะ3 วัน 3 คืนร้อนเนาะป้าติ๋มก็ขึ้นไลน์นะคะ เพราะว่าถ้ากลางวันนะเครื่องป้าติ๋มร้อนมาก โอ้โหจับเครื่องอย่างเงี้ย เสียงผู้ใหญ่ประชาถ้าเราทำวันนี้น้อยกว่าเมื่อวานเนาะ นาทีก็ลดจริงนะคะป้าติ๋มลองดูแล้วป้าติ๋มลดมาตลอดเลย เพราะว่าร้อนนะคะ อากาศร้อนเนี่ย เครื่องร้อนมากป้าติ๋มขึ้นไลฟ์บัน ตอนกลางวันอย่างเงี้ยโอ้โหเครื่องมันร้อนนะคะ เนาะ น้องหมานะคะ สายพันธุ์อะไรไม่รู้ป้าติ๋มไม่รู้จักสายพันธุ์ <laughs> เขาเอามาเลี้ยงเราก็รักนะคะเนาะ เวลาเขาไม่ไม้แก้วหนึ่งนะคะ ก็อยู่ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เมย์ ขอสวัสดีค่ะ ทุกท่านเลยนะคะ ทำไปนะคะทำ ชาร์จด้วยคุยไปด้วยเนาะจะได้นานเท่าไหร่ไม่รู้นะ เพราะว่าแบตเตอรี่มันอ่อนนะ <laughs> นะคะ ได้ก่อน คุณพี่ดง ตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ <laughs> เพราะว่า ป้าติ๋มก็ ขึ้นไลฟ์ตลอดแต่ว่า เพื่อนๆลืมป้าติ๋มหมดแล้วไม่ได้ขึ้นไลฟ์หลายวันแล้ว หลังจากได้ตั้งค่า โปรแกรมสมาชิก โบนัสไปแล้วเนาะ ก็ มีความยินดีค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆเนาะ ถ้าสายหน่อยก็เครื่องร้อนทีนี้ป้าติ๋มก็บางวันก็ตอนเช้าป้าติ๋มก็ชุลมุนอยู่เนาะ <laughs> ยุ่ง ไปบ้านป้าติ๋มเลยนะคะ เปิดประตูยินดีต้อนรับอยู่นะคะ สองลูกนะคะ ทุกวันปฏิบัติทุกวันนะคะ ตอนสายๆทานข้าวเสร็จก็ดื่มน้ำ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย 6:21 น.นะคะ บอกเลยว่าท้อนะคะเพราะว่า เราไลฟ์อยู่อะเนาะแล้วนาทีลดได้ไงอะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ เมื่อวานเนี้ย รับโบนัสไปแล้วนะคะ โปรแกรมสมาชิกนะคะเมื่อวานนี้ก็ตั้งค่าไปแล้วเนาะ ตั้งค่า นะคะ มีโบนัสแล้วก็ สมาชิกนะคะก็ตอนนี้ป้าติ๋มไลฟ์สดอยู่เนาะ เปิดห้องถ่ายทอดสดอยู่เพื่อนๆก็คงจะ เอ้ยป้าติ๋มขยันจัง <laughs> สังเกตดูแล้วเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราต้องทำให้สม่ำเสมอนะคะ Facebook ไปนะคะทุกคน ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะเนาะ นะคะค่ะเพื่อนๆเนาะ ถ้าสายหน่อยก็เครื่องร้อนทีนี้ป้าติ๋มก็บางวันก็ตอนเช้าป้าติ๋มก็ชุลมุนอยู่เนาะ <laughs> ยุ่ง บ้านก็ลืมดูแบตเตอรี่เนาะ การนอนกลางคืนก็ลืมปิด <laughs> ลืมชาร์จแบตตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ <laughs> เพราะว่า ป้าติ๋มก็ ขึ้นไลฟ์ตลอดแต่ว่าปล่อยเขานะคะ เลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะก็ดูแลกันไปเนาะ หมูป่าอย่างเงี้ยก็ปล่อยนะคะปล่อยหลังบ้านก็เดิน ก็ตอนนี้ป้าติ๋มไลฟ์สดอยู่เนาะ เปิดห้องถ่ายทอดสดอยู่เพื่อนๆก็คงจะ เอ้ยป้าติ๋มขยันจัง ศุกร์ที่5นะคะที่5เมษายนเนาะ ก็ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีเข้ามาไม้แก้วหนึ่งนะคะก็อยู่ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เมย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะทุกคน ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ทุกๆบ้านคงยังไม่ตื่นเนาะค่ะ <laughs> ว่าติ๋มตื่นแต่เช้านะคะ ขึ้นไหล ออกมาตั้งแต่วันที่31แล้วเนาะวันนี้วันที่5 <laughs> ก็ 4-5 วันนะคะเนาะ ไม่กล้าขึ้นไลฟ์นะคะเพราะว่า เราขึ้นไลฟ์เสร็จแล้วไม่มีเพื่อนๆเข้ามาดูเนาะ บางคนก็ไม่กล้าขึ้นนะคะ ทุกๆบ้านคงยังไม่ตื่นเนาะค่ะ <laughs> ป้าติ๋มตื่นแต่เช้านะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตช้าช้ามากนะคะทุกคน มันจะสะดุดสะดุดหน่อยนะคะป้าติ๋มขออภัยรถเอาป้าติ๋มก็งงนะคะ ก็เลย ไปถือศีลปฏิบัติธรรมอยู่ เข้าปริวาสเนาะ3 วัน 3 คืน วันนี้ก็มาสายหน่อยเนาะมาธรรมชาติ ลองขึ้นใหม่นะคะ โอเค bye bye สวัสดีค่ะ บางทีก็